สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเกลือบางบอนนะคะ มาสวนกระแส ฤดูหนาวนะคะ โดยการเปิดเสื้อเป็นไงคะ กระสอบเสื้อชีฟองแนวทำงานนะคะ ก็จะเป็นทั้ง อ่า เนี่ยค่ะ เป็นชีฟองเนาะ แล้วก็เป็นผ้าธรรมดาธรรมดาแนวทำงาน หรือว่าเป็นเสื้อลูกไม้สไตล์เป็นของเกาหลีนะคะ อันนี้ เป็นแนวไม่ใช่ ไม่ใช่ผ้าญี่ปุ่นนะคะ คุณภาพผ้าไม่ใช่คุณภาพผ้าญี่ปุ่น เป็นผ้าเกาหลีนะคะ แบ่งขายค่ะ อ่า ยี่สิบห้า กิโล สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ใน ยี่สิบห้า กิโลก็จะมีปนๆกันอย่างลักษณะแบบที่น้องเขายกขึ้นมาให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งโทนสีและแบบเสื้อและอะไรหลายๆอย่างก็จะเป็นของแต่ละกระสอบไปนะคะ อาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกับตัวนี้นะคะ แต่ทางโกดังเราก็คือไม่ได้คัดหัวออก อันนี้เป็นเรื่องที่โกดังเรา อ่า อ่า ได้รับความเชื่อถือมากที่สุดแล้วนะว่า ยี่สิบห้า กิโลที่เราแบ่งเนี่ยไม่ได้คัดหัวนะคะ เพราะฉะนั้นทางโกดังก็การันตีเรื่องการที่ไม่คัดหัวออกนะคะ สำหรับ อ่า กระสอบเซตที่แบ่ง ยี่สิบห้า กิโล หรือแม้กระทั่งกระสอบน้ำสองถึงหางของเราที่ขายเป็นน้ำสองถึงหาง เราก็การันตีค่ะว่าเป็นน้ำสองถึงหางจริงๆที่ไม่ได้ถูกคัดตัวดีๆออกไปนะคะ สนใจก็โทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ แปด สาม แปด แปด สอง สาม เก้า หนึ่ง แปด นะคะ หรือว่า ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หรือว่า Line tul two hand T U L เลขสอง H A N D hand ที่แปลว่ามือนะคะ หรือว่า Facebook นะคะ Facebook slash tul two hand หรือถ้าจะเสิร์ชภาษาไทยก็คือร้านตุนขายส่งเสื้อผ้ามือสองนะคะ สำหรับที่ที่ Facebook เนี่ยก็จะทำให้เราดูตัวอย่างได้เยอะกว่าแหล่งอื่นๆนะคะ เพราะว่าที่ Line เนี่ยพนักงานหน้าโกดังจะ จะ อ่า ขายของหน้าโกดังด้วย ดังนั้นจะไม่มีเวลาส่งภาพให้ดูทาง Line นะคะ ก็จะแนะนำให้ไปทาง Facebook มากกว่านะคะ ก็จะโต้ตอบได้เร็วขึ้น มีตัวอย่างให้ดู มากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่มดเท่านี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องโรงเกลือบางบอนแห่งนี้ไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ การ รีวิวกระสอบต่อๆไปของโกดังโรงเกลือบางบอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ